สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเข้าสู่กิจกรรมกีฬาสีของโรงเรียนสุเหร่าใหม่ของเรานะครับ ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะพบกับการแข่งขัน ดึงเชือกชักเขยอนะครับ โดยนะครับวันนี้มีกรรมการของเรานะครับ ก็คือคุณโคโอครับผม ทีนี้ประกอบไปด้วยนะครับ สีแสดเราจะมาแนะนำนักกีฬาสีแสดของเราก่อนนะครับ นักกีฬาสีแสดได้แก่ เด็กหญิงเทียน
เย้
อีกหนึ่งคนคือเด็กหญิงป้า วันนี้เรามาดูข้อคู่ต่อสู้ของสีแสดนะครับ ก็คือสีชมพูก็คือเด็กหญิงบาย
เย้
แล้วก็สุดท้ายเด็กชายนองครับผม
เย้
ครับเชิญนักกีฬาเข้าที่ครับ เดี๋ยวฟังสัญญาณแล้วค่อยดึงนะจับเชือก
จับเชือกสิ
นะ นะ พอฟังได้ยินเสียงนกหวีดแล้วดึงได้เลยนะ1 2 3ปิด ฝั่งสีแสดเป็นฝั่งชนะ
ทำไมไม่ดึงทำไมไม่ดึงเธอนั่นแหละทำไมไม่ดึง
รอบเดียวเหรอ
ตัวโต กว่าเขาทำไมไม่ดึงอ่ะ
เธอทำไมไม่ดึงเธอไม่ดึง
เราตัวเล็กกว่า
เธอนั่นแหละไม่ดึง
เดี๋ยวแพ้มึงอายเขานะ
เพราะเธอนั่นแหละไม่ดึงฉันดึงคนเดียวเลย
ดึงแล้วก็ตัวเองตัวโตกว่าทำไมไม่ดึงเยอะๆ
ก็เธอไม่ดึงเธอเป็นตัวสุดท้ายทำไมไม่ดึงช่วยกันเนี่ย
ก็ดึงไม่ไหวไงมีแรงน้อยเดียว
ต้องดึงแรงกว่านี้เธอเป็นมือสุดท้ายต้องดึงเข้าใจไหมดึง
หยุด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  ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะอย่าทะเลาะกันสิคะเป็นเพื่อนกันนะคะเล่นกีฬาเขาเน้นถึงเรื่องความสามัคคีเข้าใจไหมไม่ใช่ให้มาทะเลาะกันสามัคคีกันค่ะ
ค่ะคุณครู น้องเดี๋ยวรอบต่อไปตัวเองดึงส่งมานะเดี๋ยวเขาจะช่วย
ได้
ขอโทษนะ
เราก็ขอโทษเหมือนกัน
เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่
นักกีฬาฟังนะครับรอบนี้คือรอบสุดท้ายนะใครชนะคือชนะเลยนะสีแสดชนะคือชนะไปเลยสีชมพูชนะคือชนะเลยนะสุดท้ายแล้วตั้งใจ
ค่ะ
เตรียมตัวเริ่มครับจับเชือก นับ1 2 3นะแล้วก็ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ สุดท้ายแล้วตั้งใจนะ1 2 3ปิด
เย้ ชนะแล้วชนะแล้วเย้
สีที่ชนะนะครับก็คือสีชมพูครับ
เย้
เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการรักและสามัคคีกันมีความสำคัญอย่างไร หากเรารักและสามัคคีกัน เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ